ไป go
มากดบอสรับด้วยดิบอสรับ
นี่นี่นี่ พอเข้ามาในดันเห็นไหมหน้ามันหายพอ
เออกดใหม่อีกรอบหนึ่ง
ทุกครั้งที่เปลี่ยนแบบหน้ามันจะหาย
เราไม่ใช้ skill นี้ฟาร์มไงมันก็เลยตายไง ไม่ต้องสงสัยนะครับว่ามันตายเพราะอะไร ล็อกสิครับล็อกล็อกครับล็อก
ไม่ได้ตีเลย
ล็อกครับล็อกครับล็อกครับเดี๋ยวมันจะมาด่าที่มันขากลับแล้วกัน เดี๋ยวมันจะเปิดการมาเดียวขากลับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้อย่าออกทำไมเอามาตัดก็บอกออก โอ้ทีมเวิร์กไม่มีเลยทีมนี้โอ้
เปลี่ยนหมวกหน่อยเปลี่ยนหมวกหน่อย
เตโยเตโยไม่ต้องห่วง damage นำเลยเป็นไงโคตรตึง อ้าวไม่ได้ละ
โอเคได้ตีแล้ว
ไม่ได้ตีแบบเดี๋ยวเอามาตะให้ปึ๊บเอามาตะให้2 วิไปปึ้ม
เอาตีผิดด้วยตีผิดด้วย
ใช่ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
support อย่างเดียวก็มันเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย เมื่อกี้ เหมือนลอยอ่ะคือแบบเคยพุ่มใช่ไหมแต่มันพุ่มไม่ผ่านก็คือไป
ใช่ใช่มันพุ่งไม่ผ่านมันไม่ได้เป็นอมตะ
พุ่ม ไปปิดไว้
มันช่วยไม่ผ่าน
ตายไม่ได้ด้วยอะไรวะเนี่ย
ประเด็นคือตบโดน2 ตัวเนี่ยชิบหายเลย จะตายไหมเนี่ย แยกกันหน่อยแยกกันออกมาแยกออกมา เอาละไอ้เหี้ยมันจะตายกี่โมง
โย
สีฟ้าทางซ้ายสีฟ้าทางซ้าย ดูหมวกด้วยตีดูหมวกตัวเองด้วยสีฟ้าตายแล้วสีฟ้าตายแล้วสีฟ้าตายแล้ว แดงเร็วๆ ตีตีเองมันจะเกิดได้ตัวนั้นเร็วๆ ทาน เป็นไงนกผมโหดมันนกผมจิกตายเมื่อกี้ตายนก เอายังเอายัง
ไปไหนนะ ไปบอล
ฮะ
นี่เราใช้เวลา ที่เราปล่อยกันจนแบบบัฟเหลือ1 นาที
โฟกัสโฟกัสโฟกัสเจอตำรวจโฟกัสด้วยเข้ามา ล็อกครับล็อกครับล็อกครับล็อกบอสหน่อยครับล็อกบอสหน่อยครับ
มัวแต่ปล่อย
กลางแล้วกลางแล้วกลางแล้วเอาเลย นกจิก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 เข้าไปนกจิกนกจิกกลางอีกกลางอีกกลางอมตะอีกเร็ว อมตะทั้งหมู่คณะ พอตาย2 วิแล้ว โอ้ยโคตรกากเลยอ่ะโอ้ easy นี่ของเดิมๆเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลย
คือแบบของแจกล้วนนะ
ว่า
แจกมาคน
ต้องโลตัสแล้วปะจังหวะเนี้ย
ไอ้โลตัส
<laughs> เดี๋ยวรอ220ดีกว่าค่อยไป ไอเอาเท่ก่อนเท่ก่อนทุกคนเดี๋ยวเรื่องเหลือน้อยๆใช้นกไอใช้ท่าบิน5 ทีโฉบโฉบโฉบเท่เท่ บินบินบินปึ้ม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 
ท่านี้ท่านี้
ท่าที่อนุขี่มาข้างหลังอะเป็นอมตะแล้วก็ท่าสะบัดนกอะอมตะ